สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาต่อใน EP ต่อมานะครับ เกี่ยวกับการทำ ข้อแดด ใส่โนวา 5 เกียร์นะครับ เกียร์บีดแล้วก็ คาร์ดบีด นะครับ ตอนนี้ ได้ทำคว้าลูกอะไรใส่เรียบร้อยแล้วครับ ผมได้สั่งประเก็นมานะครับ จะได้หาข้อมูลมาจากในเพจนะครับ ว่าเขาบอกว่าให้ใส่ประเก็น2มิลแล้วก็ประเก็นกระดาษ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ประเก็นกระดาษยังไม่ขันน็อตนะครับ2มิลละ มาถามดูว่าตอนนี้ pot เนี่ย เราต้องกดลงอีกนะครับ อันนี้ให้ดูก่อน อันนี้ผมเปิดมานิดเดียวนะครับ ยังไม่ได้เยอะอะไรมากมาย เสร็จแล้วจังหวะขึ้นสุดนะครับ ขึ้นสุดเนี่ย ลูกขึ้นไม่สุดนะครับ เพราะว่าใส่ประเก็น2มิลนะครับ ลูกขึ้นไม่สุด โอเคนะครับ อันนี้คือเท่าที่ผมทราบนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดเสื้อ ออกแล้วเอาประเก็นออก ฟับเข้าไป ถ้าผมใส่แบบไม่มีประเก็นนะครับ ผมตั้งใจจะใส่แบบนี้นะครับ ใส่แบบไม่มีประเก็น เพราะว่าผมมองว่า มันตอนนี้ไม่มีประเก็นนะครับ มันก็ลงไม่สุดนะครับ ลงไม่ เราต้องยก เอาลงอีกนิดนึงนะครับ พอร์ตไม่เยอะมากนะครับสำหรับรถขี่เล่น ก็ถือว่าไม่ได้อะไรมากมาย แต่ตอนขึ้นนะครับ ผมมาร์กไว้แล้ว ลูกเลยนะครับ เลยเยอะไหม ก็ประมาณ มิล2นะครับ ด้วยสายตานะ ผมว่าผมมองด้วยสายตานะ ประมาณมิล2ปัญหาผมก็จะแก้ปัญหาโดยการที่ปาดหัวลูกครับ ใส่ประเก็นกระดาษครับ จบแล้วก็ค่อยไปไล่ฝาเอา ผมทำแบบง่ายๆนะไม่ คือมันสุดใครสุดมันอะเนาะผมทำแบบง่ายๆแล้ว pot ผมก็ไม่ต้องไปยกลงเยอะ คือคนที่อยากใส่ประเก็น หนานะครับเขาก็อยากจะยก pot เยอะก็ได้ อันนี้มันก็สูตรของเขาเนาะอันนี้ผมก็ไม่รู้ แต่ส่วนตัวผมไม่ได้อยากจะแรงขนาดนั้น ผมแค่จะ ให้มันขี่เล่นและขี่ดีกว่าเดิมในระดับหนึ่งเฉยๆ ตอนนี้ก็ผมทำเป็นลูก 55 นะครับ ลูก Dash Standard นะครับ จริงๆ อยากได้ลูก MTX แต่ว่าที่ร้านเขาไม่มีนะครับ ผมเลยต้อง ก็ได้ลูกนี้มา ลูก Dash แล้วเดี๋ยวผมจะปาดลูกนะครับ เดี๋ยวตอนน่าจะตอนติดเครื่องแล้วแหละ ผมค่อยจะมา อัปเดตลง อันนี้ให้ดูชุดไฟนะครับ ที่ผมบอกผมแก้มานะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมจะไล่ไฟ E7 ไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมมีฝาเหลืออยู่ฝาหนึ่ง ผมจะมาตัดเอาแต่ ตัวยึดพันเซอร์แล้วก็ทำ mark จะทำจานไฟใหม่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ที่ผมบอกว่าล้อแม่เหล็กตัวนี้ต้องใช้กับฝาตัวนี้เลยเพราะหนึ่งคือ จะสังเกตเห็นว่า ตัวนี้เห็นไหมครับเนี่ย ที่มันเงาเงาเนี่ยล้อแม่เหล็กตัวเนี้ยมันสูงขึ้นมานะครับมันสูงขึ้นมาแล้วมันไปดาดนะครับ เพราะว่าผมไปก๊อป ข้อบีดมามันเลยสูงแต่ถ้าใครทำข้อแล้วก๊อปโนวาไปจบนะครับไม่อย่ามาทำเหมือนผมก็คือว่าก๊อปโนวาไปเลยมันจะจบกว่าแต่ของผมก็ต้องมาแปลงฝา มากดตรงข้างในเนี่ยลงไป แล้วก็มาคว้านข้างในออกเนี่ยเห็นไหมครับเดิมๆเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งแล้วอันนี้มันสูงขึ้นมานะครับผมก็กดลงไปแล้วก็ทำให้ไฟตอนนี้ใส่ได้ปกติ ชุดเกียร์ก็ปกตินะครับ ก็มาอัปเดตประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผม จะลองไปปาดหัวลูกสูบดูแล้วประกอบดูเดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตต่อครับขอบคุณมากครับ